ท่านเอ๋ยเห็นเป็นเช่นนั้นเลยนั่นแหละนะเราสรรพสัตว์นั่นแหละค่ะเบียดเบียนกันหนาแหละท่านแล
หลวงพ่อประสิทธิ์ไปทำเรื่องสัตว์ทั้งที่เจตนาและไม่เจตนา ดังนั้น อ๋อหลวงพ่อไปแล้วเหรอเอาโอ้ไม่ได้ไปส่งนะหลวงพ่อ ขอให้สำเร็จนะหลวงพ่อ อย่าลืมไปประกาศตัวนะหลวงพ่อ
โชคดีนะครับ
อ้าว เราสรรพสัตว์เลยตามล่าอยู่เลยหรือ
ส่งผลแหละท่านเอ๋ยอาการเลยนั่นแหละหนาทำอะไรไว้แหละครับสุขภาพหนาจึงไม่ดีนั่นเอ๋ย
และแก้ไขอย่างไรบ้างหลวงพ่อประสิทธิ์อยากจะแก้ไขแล้ว
เอาบุญสิท่านเอ๋ยภาวนาเลยนั่นแหละหนากรวดน้ำให้แหละครับ30 วันนั่นแหละ
ณเวลานี้ก็บวชเป็นภิกษุสงฆ์อยู่แล้วจะต้องทำยังไงบ้าง
ปฏิบัติสิท่านเอ๋ยภาวนาเลยนั่นแหละนะเจริญสตินั่นแหละค่ะกรวดน้ำหนาให้ตลอดนั่นแหละเอ๋ย
ตอนนี้กำลังมารับงานก่อสร้างอยู่เลยทำไงล่ะ
แล้วมาถามข้าทำไมเล่าท่านเอ๋ย
จะขอเลื่อนเวลาไปสักหน่อยได้ไหมให้ไง
แล้วแต่เลยนั่นแหละนะมาถามก็ตอบนั่นแหละค่ะแล้วจะเอายังไงหนาแหละท่านแหละ
หลวงพ่อจะเริ่มเมื่อไหร่ตั้งใจปฏิบัติต่อเนื่อง30 วัน
เริ่มได้เลยครับ
เริ่มได้เลยอ้าว สรรพสัตว์ต้องการอะไรอีกหรือเปล่านอกจากการบำเพ็ญ30 วัน
ไหนตัวไหนตัวไหนเคยแกล้งไว้ตัวไหนจำไม่ได้จำได้
รวมไปหมดนั่นแหละ
สองตัวเอง
สรรพสัตว์ทุกอย่างนั่นแหละนะอย่าพูดแค่สองตัวค่ะในอดีตอีกนะแหละท่านเอ๋ย
เอาจริงๆ
อดีตชาติก็มีร่วมด้วยหลวงพ่ออย่าไปคิดว่ามีแต่ชาตินี้ชาติเดียว
โอเค โอเค เพราะปกติไม่ค่อยไอ้นี่ไง โอเค
เอาเป็นว่าท่านเทวดารวบยอดมาให้แล้วใช่ไหม
ใช่สิท่านเอ๋ย
เป็นว่า
ทำทั้งทีเลยนั่นแหละนะไม่ขยักขยอนหรอกค่ะข้านั่นหนาค่อยจะแจงให้นั่นแหละ
30 วันจ่ายจบหมดทุกคดีตามนี้
ได้ครับ
ต้องการอะไรบ้างข้าวของ
เราสรรพสัตว์นะท่านเอ๋ยไม่ต้องการอะไรเลยหรอกนะสังฆทานชุดใหญ่5 ชุดค่ะชุดขาวหนา2 ชุดนั่นแหละเอ๋ยปล่อยสัตว์ให้หน่อยแหละท่านเอ๋ยเป็น100 ตัวเลยนั่นแหละ
หลวงพ่อก็ไปซื้อปลามาปล่อย ปลาเล็กปลาน้อยอะไรก็มาปล่อย ได้ไหม100 ตัว
ได้ครับ
ได้สังฆทาน5 ชุดได้ไหม
ได้ครับ
ได้เอาสรรพสัตว์เอาอะไรอีก
พอแค่นี้แหละท่านเอ๋ยเอาบุญเลยนั่นแหละนะกล่าวอโหสิกรรมนั่นแหละค่ะหากข้าหนาเคยเบียดเบียนไว้แลเจตนาไม่เจตนาเอ๋ยขอท่านเลยอย่าละวางนั่นแหละนะขอท่านนั่นจงอโหสิกรรมค่ะตัวข้าหนาขอขาดกันชาตินี้เอ๋ย
เอา หลวงพ่อก็ไปอธิษฐานต่อ พระพุทธรูปในพระประธาน ว่าสรรพสัตว์เอ๋ยบัดนี้เราขอโทษขอขมาอย่าได้อาฆาตพยาบาทเลยจะตั้งใจบำเพ็ญ30วันนี้และอุทิศผลบุญให้กับสรรพสัตว์ทุกภพทุกชาติจนถึงปัจจุบันขอให้แยกย้ายกันขอให้โลกที่มีอยู่หายไปให้หมดอุปสรรคอะไรที่มีอยู่ขอหายไปให้หมด
ครับ
ตามนี้ใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
แล้วมีอะไรที่ติดตามมาอีกบางเปล่าที่มองไม่เห็นหรือกำลังมีอะไรอยู่ข้างหน้าที่เป็น
ตอนนี้มีแค่นี้แหละท่านเอ๋ยทำไปเลยก่อนนั่นแหละนะเดี๋ยวค่อยกันว่าแหละครับ
หลวงพ่อก็
มันอะไรสักยันต์อะไร
มีสักยันต์ด้วยเหรอไหนหลวงพ่อเบอร์อะไรวะเนี่ย เบอร์หนึ่งเลยเหรอ มีเรื่องสักยันต์ด้วยหลวงพ่อประสิทธิ์
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
มี
มีเรียน
แล้วจะถามเรื่องอดีตหนึ่งจะถาม เรื่องของพ่อด้วยไหม
ครับ
อ้าวหลวงพ่อเป็นพระแล้วสงสารบิดาที่ได้ตายจากโลกนี้ไปชื่อนายปรีก ภาษีศัพท์ตายตอนอายุ77ปีตายไปแล้ว19ปีตายด้วยโรคหัวใจ ถามว่ายังมี ชีวิตอยู่ในภพภูมิอะไรดีหรือทุกข์สุขหรือเปล่าณเวลานี้
ชื่อนายปรีกหรือท่านเอ๋ย
นายปีก
ตายตอนอายุเท่าไหร่แล้ว
77ปี
ตายไปกี่ปีแล้วหนา
19ปี
ตายด้วยโรคอะไรเอ่ย
หัวใจล้มเหลว
ทำบุญบ้างไหมเล่าแล
ทำบุญบ้างเล็กน้อย ทำบุญบ้างเล็กน้อย
ไปเกิดแล้วแหละท่านเอ๋ย
ไปเกิดแล้วอ้าวถ้าไปเกิดแล้ว พระประสิทธิ์ผู้เป็นลูกจะทำอะไรเพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณบิดาบ้าง
ตอบแทนบุญคุณน่ะท่านเอ๋ยเอาบุญภาวนาเลยนั่นแหละหนาได้กล่าวอโหสิกรรมแหละคราหากตัวเขาหนาผังพลาดนั่นแหละเอ๋ยตอนเป็นหนุ่มเคยพูดใช่ไหมเล่าเคยให้พูดช้ำใจใช่ไหมหนาเคยดูถูกดูแคลนพ่อด้วยแหละคราก้าวร้าวนักหนาพระนี่เอ๋ย
พระเคยทะเลาะกับพ่อไหม
เคยครั้งหนึ่งครับ
เคยครั้งหนึ่ง
ครับ
ไปพูดให้พ่อเสียใจใช่ไหม
ใช่ครับ
อ้าวก็ไปขอขมาบิดาใช่ไหม ท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านแลกล่าวอโหสิกรรมหนาบัดนี้ลูกได้ล่วงเกินแหละคราคราวนี้หนาสำนึกแหละเอ่ยขอให้เราพ่อลูกครั้งนี้นั่นขาดจากกันในชาตินี้หนาไม่เกี่ยวข้องชาติใดต่อคราบัดนี้หนาลูกอำบุญให้30 วันแล
อ๋อพ่ออีก30วันก็ไม่ยากเพราะเป็นพระอยู่แล้ว ต้องเตรียมอะไรให้พ่อบ้างหรือเปล่า
เตรียมข้าวปลาอาหารเอ่ยไม่ยากเลยหรอกหนาน้ำพริกก็ได้ผักต้มกาแกงไก่หนาก็ได้แหละเอ่ยปลาต้มผักต้มแหละท่านหนาชาวบ้านกากินกันนั่นแหละเอ่ย
อาหารที่พ่อเคยกิน
ครับ
จำได้
ครับ
จัดถวายด้วยชุดขาวเอาไหม
ชุดขาวด้วยแหละท่านแล สังฆทานแท้หนึ่งชุดนั่นแหละนะเห็นเป็นเช่นนั้นแหละครับ
อ้าวชุดขาวหนึ่งชุดสังฆทานหนึ่งชุดปล่อยสัตว์ไหม
ปล่อยก็ได้เอ่ยมากมายเลยก็ได้นะชอบตอนเป็นมนุษย์แหละค่ะชอบกินหอยขมหนาปล่อยให้10 โลแล
พ่อไปปล่อยหอยขม10 โลอ้าวจบเรื่องบิดาไปแล้ว ต่อไปเรื่องมารดาไหนๆมาแล้วก็จะทำให้เลยเพราะบวชอยู่แล้วมารดาชื่อนางยุพิน พาชีศัพท์ ตายไปตอนอายุ75ปี ตายไปแล้ว11ปี
นางยุพินใช่ไหมท่าน
นางยุพิน
ตายไปกี่ปีแล้วเอ่ย
ตายไป11ปี
ตายตอนอายุเท่าไหร่นะ
75ปี
ตายด้วยโรคอะไรแล
มะเร็งปอด
ทำบุญบ้างไหมเล่าเอ่ย
เป็นคนใจบุญ
ทำอาชีพอะไรเล่า
ทำงานอยู่โรงเหล้า
เอาละว่า
สวนกันนิดหน่อย
ใจบุญทำลงเล่าหรืออะไร สนับสนุนใจนั่นแหละนะถึงเป็นมะลงปอดตายนั่นแหละครับนี่แหละนะยังทุกข์อยู่นั่นเอ่ย
ถึงไม่ใช่เป็นเจ้าของโรงเหล้าก็มีความผิดด้วยหรือเปล่า
สมรู้ร่วมคิดเห็นกันสนับสนุนนั้นขายออกไปนะก็อยู่ด้วยเข้าขายนั่นแหละครับนั่นแหละนะผิดตรงนี้แหละ
ถึงเป็นอาชีพสุจริตแต่ว่างานที่ทำนั้นเป็นงานที่ก่อให้เกิดบาป <coughs> จะขอช่วยบิดามารดาด้วยวิธีไหนได้บ้าง
จะช่วยใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ให้รู้จักบ่วงกรรมนั่นแหละนะคงไม่ยากหรอกค่ะ50 วันหนาแหละท่านแล
มารดาอีก50 วัน ก็บวชอยู่แล้วก็มีปัญหาต้องอุทิศให้มารดา50 วันต่อเนื่องเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เอาเป็นว่า กล่าวถึงชื่อมารดาแล้ว ก็ขอให้บุญนี้มารดาพ้นจากอันตรายพ้นจากการถูก จองจำการถูกลงโทษแล้วจะต้องเอาอะไรบ้างเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมีไหม
เอาชุดขาวน่ะท่านหนาสองชุดนั่นแหละครับยารักษาโรคนั่นแหละ
ยารักษา
ถวายน้ำให้มากหน่อยท่านเอ๋ย
เพราะ น้ำหลายแพ็คหน่อยหลวงพ่อตามนี้ ปล่อยสัตว์ไหม
ปล่อยได้แหละท่านเอ๋ยปล่อยปลาเลยนั่นแหละนะสัก50 ตัวนั่นแหละครับ
ปล่อยปลาอีก50 ตัวสังฆทาน1 ชุดได้ไหม
ก็ได้เอ๋ย
เอาตามนี้อาหารการกินแม่กินอะไรจำได้ไหม
จำได้ครับ
ใส่บาตรให้เขาไปด้วย
ครับ
เรียบร้อย ทีนี้หลวงพ่อประสิทธิ์มีคำถามอะไรอีกคาใจอีก
ที่เรียนอะไรนะไอ้ที่ลงไว้เรียนอะไรวิชา อะไรเปล่า
อ๋อเคยเรียนหนังเหนียวอะไรอย่างนี้
เคยเรียนวิชาหนังเหนียวอะไรมามีผลหรืออะไร
มีผลด้วยเหรอครับ
หลวงพ่อมีศักมาเหรอ
ไม่ได้สักครับเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้สักให้
แล้วเป็นมีอะไร
เคยเรียนแบบว่าวิชานั่งเหนียวครับ
วิชานั่งเลยนะ
หนังเหนียว
นั่งเหนียวครับนั่งเหนียว
หนังเหนียว
อ๋อไปเรียนวิชาเกี่ยวกับ
นั่งเหนียว
ความขลัง ในวิชาคาถาอาคมหนังเหนียวฟันไม่เข้าตอนนี้ยังมีอิทธิพลอยู่ไหม
แล้วมีกุมาร
มีกุมารคู่หนึ่ง
กุมารคู่หนึ่ง
ถามพระก่อนแล เคยลองแท้หรือยังหนาเคยแทงเดือยดูหรือยังคะ
เคยลอง เคยลอง
เหนียวไหมหนาถามหน่อยเอ่ย
เหนียวจริง
เหนียวด้วยสิท่านี้
เหนียวด้วยใช่ไหมเล่า
ใช่แล้ว
ก็เป็นพระเจ้านั่นแหละนะหากผิดศีลอีกราคามันจะไม่เหนียวอย่างที่ใจคิดแล
แต่ตอนนี้ไม่มีโทษใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยต้องอยู่ในศีลเลยนะอย่าเพ้อเจ้อบ้างนะพระคราขอเตือนพระหนาขอเตือนแล
ไม่ใช่หนังเหนียวแล้วก็ไปเที่ยวประกาศตัวว่าฉันหนังเหนียวไม่ได้
ใช่แล้วท่านเอ๋ยเจ็บตัวไว้เลยนั่นแหละนะไม่ต้องอวดให้ใครรู้หรอกครานั่นแหละนะมันจะไม่เป็นอย่างใจแล
กุมารคู่หนึ่งใช่
มีกุมารด้วยเหรอ
มีรักยมเลยครับ
รักยมรักยังอยู่ไหม
ลักโยมอีกกี่ตัวกี่องค์
คู่หนึ่งฮะ
พูด
รัก
ลักโยมอีกคู่หนึ่งยังอยู่ไหม
อยู่ฮะยังเลี้ยงอยู่
กุมารหรือท่านเอ๋ย
ลักโยมเลย
ตามมาเลยนั่นแหละนะท่านมีไว้ทำไมล่ะคะ
น่ารักดีชอบ
ชอบเรื่องดวงวิญญาณเด็กน้อยเผื่อมากระซิบบอกข่าวอะไรบ้าง
จะเลี้ยงไว้ใช้สิท่า
ไม่ใช่
ใช้งานหน่อยดูแลกุฏิหน่อย
ไม่อยากใช้ชอบอยู่ด้วยถ้าเขายังไม่หมดกรรมที่ยังต้องเวียนว่าย เขาอยู่กับเราคิดว่าจะดี คือเลี้ยงดีว่าง่ายๆแต่ถ้า
ควรหรือไม่อย่างไร
หรือว่าอยากจะไปเกิด ก็จะช่วยอนุเคราะห์ให้ แต่ไม่ได้คิดว่าอยากจะเอามาใช้ไม่ได้อยากคิดว่า คือไม่ได้คิดจะเอามาใช้ว่าง่ายๆแล้วกัน อยู่ด้วยแล้วสบายใจไหม อยากอยู่ต่อไหมหรืออยากจะไปเกิดแล้ว
เอายังไงท่านเอ๋ย
กุมารมีโทษอยู่หรือเปล่านะเวลานี้
ถามข้าหรือถามใครเอ่ย
ถามท่านเทวดา
กุมารนั่นหรือ
ใช่แล้ว
มันอยู่ได้หมดแล อยู่ที่ไหนก็ได้นั่นแหละแต่ที่แท้คนส่งไปเกิดเอ่ย
ปล่อยเขาไปเกิดดีกว่าหลวงพ่อปล่อยไหม
ปล่อยก็ได้ครับ
ปล่อยไปเลยไม่ผูกพันใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
ไม่มีอะไรผูกพัน ต่างคนต่างไปเกิดดีกว่าแยกย้ายกันไปสร้างบุญบารมี
แต่ว่าหนูยังไม่อยากไปอ่ะหลวงตา
งั้นก็อยู่ด้วยกันก่อน
ไม่อยากไปก็อยู่ด้วยกัน
ครับ ไปแล้วนะ
เหรอ ท่านเทวดาเขาประสงค์จะอยู่ด้วยกันต่อไป
ใช่แล้วท่านเอ๋ยผูกพันกันเลยนั่นแหละนะใจตรงใจนั่นแหละค่ะนั่นแหละนะไม่ไปแล้วสิเอ๋ย
อันนี้ก็รักเขาด้วยใช่ไหมหลวงพ่อ เจ้าของก็ไม่อยากจะให้กุมารไปกุมารก็ไม่อยากไปในเมื่ออยู่ด้วยกันสร้างบุญบารมีไปด้วยกันก็ไม่เสียหายใช่ไหม
ก็ได้แหละท่านนะแต่ถึงการเวลาควรจะส่งไปเกิดหนานั่นแหละ
เมื่อไหร่หลวงพ่อธรรมะสูงสุดแล้วต้องปล่อยให้เขาเป็นอิสระไปเลยสร้างบารมีก็สร้างไปเดี๋ยววันที่อิ่มที่เต็มแล้วก็บายบายกันไปเลย
ถ้าเขาอยากจะไปเมื่อไหร่ให้มาบอกเลย
ถ้าเขาอยากไปเมื่อไหร่ มาบอกกล่าวมาส่งสัญญาณก็พร้อมจะส่งเลย
ครับ
ตามนี้ท่านเทวดา
ก็ได้แหละท่านเอ๋ยเดี๋ยวมันก็รู้กันเองเลยอุมาเลยเดี๋ยวรู้นั่นแหละนะ
เป็นว่าจบแล้วของหลวงพ่อประสิทธิ์
ขอบพระคุณครับ
สาธุอ้าวจบ รายการ